สวัสดีค่ะทุกคนพี่อิ๋งนะคะ เรามาเจอกันในข้อสอบ part ที่ 5 ของ TOEIC นะคะ ข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่อง word fam นะคะ คือคำเหมือนๆกันพวกเราสังเกตดูนะ เป็นคำว่า compliment หมดเลยนะคะ พวกนี้เนี่ย compliment นะคะ แปลว่าชื่นชมยินดีนะคะ ส่วน complimentary นะคะ จะแปลว่าคำชื่นชมก็ได้นะ หรือว่าจะแปลว่าของฟรีของสมนาคุณก็ได้ค่ะ ในโจทย์เขาบอกว่า tea and coffee ค่ะ ก็คือมีชาและกาแฟที่ complimentary นั่นเองนะคะ ที่เป็นของฟรีนะคะ มีให้ค่ะ ที่ล็อบบี้ค่ะสำหรับแขกทุกคนนะคะของ Ferguson Hotel นะคะ ตอบข้อ D dog ค่ะ complimentary อันนี้น้องๆจำคำศัพท์ไปเลยก็ได้นะ มันเป็นคำที่บอกว่า ก่อนที่จะเข้าพักเนี่ยมีของสมนาคุณอะไรบ้าง มีของฟรีอะไรบ้างที่โรงแรมเนี่ยจัดให้ที่สัมมนาจัดให้ที่บริษัทจัดให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้คำนี้บ่อยๆนะคะจำไปเลยนะคะ ได้ใช้แน่นอนค่ะสำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ